แน่วันนี้การประชุม JBC วันที่ สอง เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับในช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกาที่ผ่านมาบ้าล่าสุดเมื่อวานที่เราพูดคุยกับผู้สื่อข่าวที่อยู่ในประเทศกัมพูชา
ค่ะ
คุณเปงซูเพียเนี่ยก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อว่าบรรยากาศวันที่สองเนี่ยในพื้นที่การประชุมเป็นอย่างไรกันบ้างรวมทั้งแนวโน้มในพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้างตอนนี้คุณเปงซูเพียอยู่กับเราแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
คุณเปงซูเพียสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับคุณทนายครับครับคุณเอ่อวานิสาครับและคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ คุณสุเพียคะเล่าให้ฟังบรรยากาศหน่อยค่ะ สรุปของเมื่อวานหน่อยก็ได้ค่ะว่าบรรยากาศหลังจากการประชุมเป็นอย่างไรบ้าง และในช่วงเช้าวันนี้ก่อนที่มีการเริ่มการประชุมค่ะ
ครับเออสรุปก็ว่าการประชุมเมื่อวานนี้ ก็ตาม เอ่อการแถลง นายลำเจียครับรัฐมนตรี เอ่อกิจกรรมชายแดนกัมพูชานี้ก็แกบอกว่าดำเนินกันไปด้วยดีแล้ว อาจจะดูหน้าตาทั้งสองฝ่ายทางนายประสาทประสาทวินิจฉัยกับนายลำเจียก็อาจจะเอ่อหน้าตามีมัน เครียดนิดหน่อยครับ
ครับ
เรื่องเรื่องการการกำลังประชุมแล้วผลออกจากที่กรุงเทพ มาการแถลงของกระทรวงการต่างประเทศของไทยครับ
ครับ
ดังนั้นทำให้มีการ ผลประชุมนี้ไม่ ดำเนินการ ตามกำหนดก็ว่าแค่ประชุมวันเดียว ถ้าอย่างนั้นก็อาจจะประมาณ ห้าโมงครึ่ง
ครับ
เย็นณวันเมื่อวานนี้ครับอาจจะจบแต่ไม่จบเลยมาถึงวันนี้เองครับ
อืม
แล้วมาถึงวันนี้ผมมารออาจจะประมาณเก้าโมงครับนายลำเจียก็มาถึง
ครับ
โรงแรมครับที่ที่ประชุมครับแล้วมาจนถึงตอนนี้แล้วครับมีการจัดประชุมเหมือนเมื่อวานครับ
อืม
ก่อนการประชุมกลุ่มใหญ่ก็มีการประชุมวงเล็กอยู่ชั้นบนนะครับในโรงแรมนะครับ แต่ขณะนี้ก็นี่ผู้สื่อข่าวนะอยู่ข้างหลังผมนะครับก็มาจับที่เรียบร้อยครับ นี่ครับ
อืมก็คือเช้าวันนี้ก็คือยังเป็นการประชุมวงเล็กอยู่ใช่ไหมครับคุณสุเพียครับ
นะ และ ครับกำครับครับกำลังประชุมวงเล็กอยู่แล้วตอนนี้เอ่อใกล้จะจบแล้วครับเพราะว่ามาเตรียมพร้อมแล้วครับและอยู่อยู่ข้างหลังรอรออยู่ข้างหน้าประตูเอ่อประชุมครับอยู่ข้างหลังเป็นห้องประชุมใหญ่ครับ
อืม ครับ ครับหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมวงเล็กครับ ลำดับถัดไปนี่ก็คือจะเป็นการประชุมวงใหญ่ร่วมกันไหมครับคุณสุเพียครับ
น่าจะอาศัยที่คำพูดก่อนขึ้นไปประชุมนี่ครับ คำพูดของนายลำเจียก็บอกว่า เช้านี้จะมีการแถลงร่วมกันหรือลง
ครับ
นามลายเซ็นในการประชุม JBC หมายความว่าอาจจะในการประชุมกลุ่มแล้วแล้ว เอ่อประชุมกลุ่มใหญ่นี้อาจจะ ไม่มีหรือมาร่วมกันแถลงข่าวอย่างเดียวหรือยังไงครับแต่ส่วนใหญ่อาจจะมาการแถลงข่าวครับ
อืม
ค่ะ
ก็ว่าเราเอ่อที่กรมเหล็กนี่นะวงเล็บมันก็ต้องใช้เวลานานมาถึงตอนเที่ยงนี้แล้วยังไม่ไม่เสร็จสิ้นนะครับ
นะคะ
ครับ
อืมนะคะก็ยังเป็น รอการแถลงจากทั้งสองฝ่ายแล้วก็ยังประชุมวงเล็กกันอยู่ด้วยนะคะทีนี้ถ้าพูดถึงท่าทีของทางฝั่งกัมพูชารวมทั้งทางที่มีการยื่นต่อศาลโลกไปแล้วในวันนี้นะคะสิบห้ามิถุนายนเนี่ยนะคะท่าทีของแต่ละฝ่ายเป็นยังไงบ้างนะคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าพอยื่นไปแล้วเนี่ยในพื้นที่มีการพูดคุยกันในประเด็นนี้ยังไงคะ
ครับ อืม
ก็เอ่อส่วนใหญ่นะครับน้ำใจของคนกัมพูชา ความมุ่งมั่นแสวงหาสันติภาพร่วมกัน อันนี้คือในการสนับสนุนให้รัฐบาลกัมพูชาในการ เอ่อดำเนินการยื่นฟ้องเอา ไปศาลโลกนะครับถ้าผลยังไงก็คนกัมพูชายอมรับทางประเทศนะครับ
อืมก็คือ
อืมนะ แต่ว่าก็อาจจะเป็นจุดยืนนะคะที่แตกต่างกันอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนการประชุมว่าทางฝั่งไทยเนี่ยก็
ครับ อืม
อยากจะให้จบลงที่การประชุม JBC แต่ว่าหลังจากแถลงแล้วค่อยว่ากันใหม่อีกทีนึงเราพูดถึงประเด็นรอบข้างอื่นๆกันหน่อยก็แล้วกันค่ะหลังจากที่เห็นว่าทางฝั่งสมเด็จฮุนเซนเนี่ยนะคะมีการเรียกร้องให้แรงงานกัมพูชาเดินทางกลับไทยอ่าไม่ใช่ขออภัยแรงงานกัมพูชาจากไทยเนี่ยเดินทางกลับประเทศ
อ่าใช่ ครับ อ่ากลับมาที่กัมพูชา
เหมือนสัญญาณจะขาดหายไปจริงๆอยากถามประเด็นนี้อยู่เหมือนกันไม่แน่ใจคุณสุเพียยังอยู่หรือเปล่า นะคะอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดทันทีที่มีสัญญาณติดต่อกลับมาเราได้กลับพูดคุยกับคุณสุเพียอีกรอบหนึ่งนะ
อ๋อ อ๋อหลุดไปแล้วเอาไม่เป็นไร อ่า